สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มี 10 บอนสีนะครับ ที่มีชื่อโบราณนะครับ แต่ราคาไม่ขึ้นยานแน่นอนครับผม ก็จะอัปเดตราคาล่าสุดให้ดูกันนะครับว่า ต้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับ และลวดลายเขาสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็ ไปเชิญรับชมกันเลยครับ
มาที่บอนแรกกันเลยนะครับ สหัสเดชานะครับ แตกต่างจากกวนอิมก็คือเขามีปีกนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะเห็นปีกของเขานะครับ เขาเหมือนกวนอิมทุกอย่างนะครับ ก็ ต้นนี้นะครับ ฟอร์มนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,800 นะครับ แต่ถ้าใบเล็กๆนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 400-500 นะครับ มาต่อที่หงส์สุวรรณนะครับ ลวดลายนะครับเขาจะป้ายด้วยสีแดงนะครับ กัดกระดูกด้วยสีขาวนะครับ มีจุดก้านอยู่สีแดงนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ปีกสวยงามนะครับ ใบอวบอิ่มใบใหญ่มากนะครับ ราคานะครับ ต้นประมาณ2ใบนะอยู่ที่ประมาณ500นะครับ ต่อมานะครับ อิเหนานะครับ เคยฮิตเป็นกระแสแรงอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก็ตามหากันในควักเลยนะครับ แต่ราคาเขาก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า เขามีเยอะนะครับจำนวนเยอะมาก หาง่ายมากนะครับ หัวถูกมากนะครับ 10 กว่าบาทเองนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ100บาทเป็นต้นไปนะครับ ต่อมาพญาเศวตของเรานะครับ เป็นบอนแคะบอนหนึ่งนะครับ มีลายนะครับ สวยงามมากนะครับ ลายจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ แบบที่เห็นเลยนะครับ กัดด้วยสีขาวนะครับ ฟอร์มที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะราคาประมาณ 200-300 นะครับ มาต่อกันที่ศรีบุรีรัมย์นะครับ ลักษณะเด่นเลยนะครับ ปีกเขาจะมีสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีขอบเขียวนะครับ แล้วก็ กระดูกจะมีสีแดงนะครับ กัดด้วยสีขาวกระจายกระจายนะครับ ราคานะครับ ฟอร์มเล็กๆ อยู่ที่ประมาณ500บาทครับผม มาต่อกันที่ธิดาแม่กลองนะครับ เป็นฟอร์มเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ คนสายแบ๊วๆนะครับ เขาก็จะชอบเก็บกันนะครับ ใบคล้ายใบโพนะครับ กะกระดูกสีขาวนะครับ ป้ายด้วยสีแดงนะครับ ราคาฟอร์มนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ750บาทนะครับผม มาต่อกันที่มัฆวานรังสรรค์นะครับ ลักษณะเด่นเลยนะครับ กระดูกสีแดงนะครับ ข้างใบนะครับ เป็นใบฮาร์ปนะครับ ซ้ายเป็นสีเขียวนะครับ ขวาเป็นสีแดงนะครับ ก็ราคาฟอร์มเล็กนะครับ อยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,800 นะครับ มาต่อกันที่พญาสุรเสนนะครับ ฟอร์มนี้ครับเป็นลักษณะคล้ายๆใบโพธิ์นะครับ กัดด้วยกระดูกสีแดงนะครับ รอบใบนะครับมีสีชมพูนะครับ สีเขียวนะครับ ลักษณะใบก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 680 บาทเป็นต้นไปครับผม บอนสีต่อมานะครับก็ชื่อพญามนนะครับ ลักษณะใบนะครับกลมนะครับปีกไม่ยาวมากนะครับ เด่นเลยนี่คือสีของสีแดงสดนะครับ สีแดงสดของเขานี่สวยงามมากนะครับ กระดูกสีแดงใบสีแดงนะครับ กัดด้วยสีชมพูอ่อนนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทครับผม สร้อยสังวาลนะครับ บอนสีสุดท้ายของเรานะครับ ลักษณะคล้ายๆนะครับ คล้ายๆบอนเมื่อกี้นะครับ แต่สีเขาจะแก่กว่านะครับ ก็จะออกก้านดำนะครับ แล้วก็กระดูกดำนะครับ กัดด้วยสีชมพูอ่อนนะครับ ต้นเบบีนะครับอยู่ที่ 1,500 บาทครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบอนสีโบราณนะครับ ที่ราคายังไม่ขึ้นยานนะครับ ก็ยังไงก็ เผื่อเป็นตัวช่วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ รีบตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ ยังไงก็ ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ